ทั้งหมดนี้คือ talent ของทุกคนที่ต้องมีทั้งหมด สามสิบสี่ ตัว ในหนึ่งคนทุกคนมีหมด ความโดดเด่นของ you ที่เป็น talent แบบ natural ธรรมชาติ แบบว่าไม่ต้องคิดและตั้งใจก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่โดดเด่น รู้ไหมคะว่ากลุ่มนี้เป็นคนยังไง พูดเยอะ enjoy life เป็นพรสวรรค์นะ สื่อสารเก่ง แบงค์จะสามารถทักทายทุกคนที่เข้ามาในหมู่บ้านโดยไม่เคอะเขินว่า สวัสดีครับเป็นไงบ้างอากาศดีไหมวันนี้ฝนไม่ตกเนาะไม่เขินทำงานกับคนใหม่ ๆ ได้อย่างสบายใจ
คือเหมือนตอน
หมูหยองอยู่ข้อไหนคะ communication
เหมือนตอนพิมพ์กันนะ
Communication โอ้ยยี่สิบสี่
เข้าใจหรือยัง
ยี่สิบสี่หมายความว่าถ้าสมมติเขาพูดคำหนึ่งแล้วเขา get กัน สามสี่ คนน่ะหมูหยองอาจจะแบบ เอ๊ะ